แบงคอกไปเยือนซิดนีย์นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ซิดนีย์แล้วเตะบ่าย3นะครับเวลาประเทศไทยนะครับแบงคอกมาในฐานะแชมป์กลุ่ม
อืม ครับ
G นะครับผลงานชนะ4เสมอ1แพ้1เก็บได้13คะแนนนะครับก็ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับ ทรูแบงค็อก นะครับส่วนซิดนีย์ FC นะครับมาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม E นะครับผลงานชนะ4เสมอ0แพ้2ก็ถือว่าก็ผลงานใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่าแพ้มากกว่านิดนึง2นัดนะครับสำหรับซิดนีย์ของโอฟักทาเรนะครับกุนซือเชื้อสายออสเตรเลียตุรกีวัย 48 ปี 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ1แพ้2เสมอ2นะครับขาดเพียงแค่อารอนเกิร์ตวัย 23 ปีนะครับลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย นะครับไปเจ็บกระดูกไหปลาร้าหักนะครับ ก็นอกนั้นเนี่ยพร้อมลงสนามนะครับสำหรับทางซิดนีย์ FC นะครับมี เขาเรียกว่าไงโจโรรี่ใช่ไหมอดีตปีกนอตติงแฮมฟอเรสต์วัย 32 ปีนะครับลงเล่นในศึก ACL2 4 นัดยิง
อืม
1 ประตู แล้วก็เกมในลีกออสเตรเลียเล่น 15 นัดยิง 9 ประตู แล้วก็ 5 แอสซิสต์ นะครับแล้วก็โอ้ยมีตัวดีๆหลายคนเลยนะสำหรับซิดนีย์ FC
อืม
ดักลาสคอสตาด้วย
โอ้โหดับประกาศเลยนะ
นะครับแล้วก็ไอโทนี่กาซาเลสนะครับลูกครึ่งอุรุกวัยที่เคยย้ายไปเล่นแมนซิตี้นะครับวัย 32 ปีด้วย
เออ อืมอืม
นะครับเกมนี้ก็สำคัญแหละนะครับไปเล่นในบ้าน ซิดนีย์ก่อน
สำคัญที่ค่าสัมประสิทธิ์ด้วย
เอาเป็นว่าก็ลุ้นแล้วกันทีมชาติไทยตัวแทนจากไทยนะครับขอให้ทำผลงานให้ดีแล้วกัน
ครับ
นะครับดูแล้วก็ไหวไหมพี่เจน่าจะไหวนะผมว่าก็ไหวนะถ้าฟอร์ม
พี่เจว่าบียูไหว
ผมว่าฟอร์ม
คือเจอหนักถ้าหนักสุดก็คือท่าเรือเจอชลบกของเกาหลีแต่ว่า ถ้าให้เอาความเชื่อมั่นส่วนตัวคือบียูมีประสบการณ์เนี่ย คือประสบการณ์ทั้งโค้ชแล้วก็ประสบการณ์ทั้งนักบอลอย่างพี่แบนเนี่ยก็เคยคุมเมืองทองไป ACL มาแล้ว
ครับ
แล้วก็เคยคุม BU ไป ACL ครั้งที่แล้วใช่ไหม ACL Elite ด้วยก่อนจะเปลี่ยนเป็น Elite อ่ะแล้วก็เข้ารอบน็อกเอาท์จำได้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ชุดนี้มันเรียนรู้จากครั้งที่แล้วมาที่มันไปไม่ถึง ในจุดที่แบบ ควรจะเป็นก็คือร่างกายไปอ่อนล้าในไทยลีกตอนแรกนำเป็นจ่าฝูงใช่ไหมแล้วก็พอเล่นหลายถ้วยก็แกว่งอ่ะเพราะว่าผู้เล่นมันปริมาณมันไม่เพียงพอได้ทดแทนอยู่แล้ว ฤดูกาลนี้เขาก็พยายาม แน่นอนมันก็มีบางเกมที่ต้องยอมทิ้ง อย่างเกมที่เขาพลาดสองนัดเนี่ยมีระยองใช่ไหมแล้วก็ก่อนนั้นคือนครปฐมเนี่ยผมว่าเขาก็พยายามแล้วแต่ร่างกายนักกีฬามันไปไม่ได้จริงๆแล้ว
ครับ สุขภาพทีมด้วยแหละ
เขาก็มองว่าตรงเนี้ยมันก็ต้องเอาเพราะอะไร คือฟุตบอลเอเชียมันต้องเข้ารอบมันได้หลักหลายสิบล้านนะ
ตัวเลขเงินรางวัลนี่ก็โอ้โหคุ้ม
เขาพยายามเติมเท่าที่เขาทำได้จากงบประมาณของเขาดังนั้นเนี่ยผมว่าเราก็เชียร์ไป ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ